Pop It เปลี่ยนสีได้รูป Among Us แบบนี้ค่ะ ทาดา เฮ้ยเริ่มเปลี่ยนสีแล้วเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว คุณครูชวนเล่น คุณครูชวนเล่น Color Changing Pop It หรือว่า Pop It เปลี่ยนสีได้รูป Among Us แบบนี้ค่ะ น่ารักมากเลยแพ็กเกจน่ารักมากๆ มี คิว อาร์ code ให้สแกนด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะว่าถ้าเป็นของจากร้านของเราจะมี คิว อาร์ code ให้สแกนไปที่ลิงก์ช่อง YouTube ของเราทุกอันนะคะ ย้ำค่ะ อันนี้คือของแท้จากร้านเราค่ะ ถ้าเกิดของที่ไม่ใช่ร้านเรานะคะ มันจะไม่มีแบบนี้ค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูรีวิว Pop It เปลี่ยนสีได้ตื่นเต้นตื่นเต้นแบบนี้ เราอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องคุณครูชวนเล่นด้วยนะคะ พิเศษสุดๆนะคะสำหรับ Pop It เปลี่ยนสีได้แบบนี้นะคะ ตอนแรกมันจะเป็นสีขาวใช่ไหมคะ ลูกแก้วที่แถมไปในเซตนี้นะคะ ก็จะเป็นสีขาวเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราซ่อนลูกแก้วไว้จะได้มองไม่ค่อยเห็นค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะว่า Pop It เปลี่ยนสีได้มันจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรนะ เดี๋ยวเรามาตัดกันเลยค่ะ ถ้าใครไม่อยากได้ลูกแก้วสีขาวก็สามารถ inbox มาในแชทของร้านได้นะคะ ว่าเราจะเอาลูกแก้วสีอะไรค่ะ ตื่นเต้นตื่นเต้น ว้าว สีขาว สวยจังเลย เพราะว่าคุณครูก็ชอบสีขาวนะคะ ฟังเสียงมันกันค่ะ ป๊อปทุกปุ่มนะคะ ตึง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  นี่ฟังเสียงมันจบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ว่ามันจะเปลี่ยนสีเป็นยังไง คือหลักการการเปลี่ยนสีของมันนะคะ ก็คือมันต้องโดนแสงค่ะ อันนี้อยู่ในห้องธรรมดานะคะ ที่มีแสงไฟปกติ เดี๋ยวเราไปดูค่ะ ว่ามันโดนแสง ยู วี หรือว่าแสงดวงอาทิตย์ มันจะกลายเป็นสีแบบไหนนะ เดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยค่ะ ทาดา เฮ้ยเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว เรามากดกันนะคะ สีมันจะเข้มขึ้นเรื่อยๆตามแสงที่มันเจอนะคะ แต่อันนี้จะไม่ค่อยได้ยินเสียงป๊อปนะคะ เพราะว่าบ้านคุณครูอยู่ใกล้ๆทางด่วนค่ะ ก็จะมีเสียงรถเสียงลมนิดนึงนะคะ นี่มันเปลี่ยนสีแล้วเปลี่ยนเยอะมากเลย นี่ดูตรงกำแพงก็ได้นะคะ นี่มันเปลี่ยนสีแล้วจากสีขาวๆนะคะกลายเป็นชมพูฟ้าม่วงค่ะ กาแล็กซี่สุดๆ ถ้าเราอยากให้มันเข้มนะคะ เราก็เอาให้มันไปโดนแสงเยอะๆค่ะ หรือว่าเราสามารถเล่นโดยที่เปิดหน้าต่างก็ได้นะคะ พอมีแสงลอดออกมาทางกระจกค่ะ มันก็เปลี่ยนสีแล้วค่ะ สีน่ารักมากๆเลย เป็นชมพูฟ้าแล้วก็ม่วงนะคะ กาแล็กซี่สุดๆ แต่อันนี้ค่ะ ด้านหนึ่งมันจะป๊อปเบาๆแบบนี้นะคะ แต่ป๊อปสองด้านนะคะ แต่ว่าป๊อปเบานิดนึงค่ะ ส่วนอีกฝั่งนึงก็จะเสียงดังมากค่ะ แต่ความพิเศษของอันนี้นะคะ มันก็คือเปลี่ยนสีได้ค่ะ จากสีขาวนะคะ ก็เป็นสีแบบนี้น่ารักมากเลย ซื้ออันเดียวเหมือนได้สองอันเลยนะคะ เพราะว่าได้ทั้ง Pop It สีขาว แล้วก็ Pop It สีกาแล็กซี่ชมพูฟ้าม่วงแบบนี้ค่ะ ยิ่งแสงแรงนะคะ สีมันก็จะยิ่งเปลี่ยนเยอะค่ะ แล้วถ้าเกิดคุณครูเอามาไว้ในที่ที่ไม่มีแสงอีกนะคะ ไม่โดนแสง ยู วี มันก็จะกลายเป็นสีขาวเหมือนเดิมค่ะ อมองไอเขาเดินอยู่บนต้นไม้ ตุ้ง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  น่ารัก ใครที่อยากเป็นเจ้าของ Pop It เปลี่ยนสีได้รูป Among Us แบบนี้ กดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องคุณครูชวนเล่นด้วยนะ บ๊ายบาย